รีบเซ็ตได้ไหม
สเกลให้กูสเกลในเลเวลให้กูสเกลในเลเวลให้
ถึงแล้วถึงจีเหล็กแล้ว
อยู่แถวเหมืองคันนึงนะ
กูหนีมันอยู่นะเมื่อกี้
ถึงจีเหล็กแล้วถึงจีเหล็กแล้วอยู่ไหนวะ
เรเบลแดงโล่งนะเว้ย
เรเบลแดงเลยรีบเข้าไปเซ็ตเลย
พี่เขาผมนะจะมีวิ
ไอเคิลเป็นแฟนสาวลาวเหรอ
เออปล่อยมันไปเลย
น้องลาลิสอ่ะ
เรา30 กว่าแล้ว
กบน้ำเงินทำไมมันอยู่นะคุกวะ
ใช่ปะ
ใช่
รอบอะไรวะมึงก็ไปเรเบลแดงเลยปล่อยมันไปเถอะ
ไม่เคยรู้จักน้องไง
มาดิมาดิ
เราถึงยัง เราถึงกันยังวะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องรอใครถึงไปเลยไปเลยผมว่ามีคนถึงแล้วแหละ
เอากูถึงแล้วมา คุกรถใครอ่ะ
เนี่ยกบแดงเอ้ยกบน้ำเงินมันมา
แท็กเลเบลเขียวเก่า
ขาดใครอ่ะขาดใครอ่ะ
ฮัลโหลป้าป้าบ้อง
ไม่ได้ตามถูก
ฮัลโหลป้าบ้อง
มันอยู่หน้าปั๊มไดโนเสาร์นะ
เนี่ยมันมาแล้วไอ้มาเลเวลแดง มันมาเลเวลแดงเพื่อน มันจริงจริงไม่ได้ปั่นเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วไม่ใช่กูบอกดิ
เราต้องรวมเลเวลแดง
ยังวะ
หลุดหมดนะไง
ไม่เราต้องรวมเลเวลแดง
มาดิมาดิมาดิ
รวมเลเวลแดงได้ไหม
มาเลย ไม่มาเลย
มาพี่ยังไงผมจะโดดน้ำแล้วอะไร
คนที่มาแล้วมึงไม่ต้องพูดคนที่ยังไม่ถึงพูดคนที่ยังไม่ถึงพูด เร็วเร็วเร็ว
มันมาหมดเลยเพื่อน
เฮ้ยมันมาจริงไอ้ท็อปมา
บีเอ็มอยู่บีเอ็มอยู่
คนที่ยังไม่ถึงพูดคนที่ยังไม่ถึงพูด
มันมาหมดเลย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  มันมาเยอะมาก มันมาเยอะมาก
มันถึงกันหมดเลยได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเรามาป้าเรามาไหมวน
เรายังไม่ถึงพูด
เรามาเราวนไว้เข้า ไม่มึงฟังกูเข้าไปในเลเบลเข้าไปในเลเบลเข้าไปในเลเบลให้หมดเร็วไปวนไว้ขับรถไปวนไว้ จะไฟก็ไฟแม่งเลยเฮียเร็วตัดสินใจไปแล้วนี่ มาเร็วเพื่อน
ไก่บูยังไม่ถึงนะ
กูขิงก็ยังไม่ถึงนะขิงไม่ถึง
เออไม่เป็นไรยื้อได้เราโหด
มันกูจะตกมันกูจะตกหน้าเลเวลเพื่อน
ผมยิงไม่ตกผมยิงไม่ตก
เออ หน้าเลเบลตรงไหนเพื่อน
หน้าเลเบล ตรงข้างเลเบลเลยอ่ะ
กูว่าจะตกนะ
กูตกเพื่อนกูตกหน้าเลเวลที่เราไปกันที่มันเอ็กที่เราไปกันที่มันเอ็ก
เราเข้ามาเลยได้ไหมเราเข้ามาเลยได้ไหม
โดเรอร์บ๊อบ
ที่ไฟกับที่มันเอ็กที่ไหนวะ
ข้างตรงน้ำอ่ะ
ข้างเลเวลข้างเลเวลตรงน้ำข้างเลเวลตรงน้ำ
เอ้ยมาดิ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 
ลงน้ำก่อนบ๊อบลงน้ำก่อนขึ้นไม่ได้แล้ว
มาดิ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 สัตว์เราไหวเราไหวเราไหว
เรามายังเรามา
มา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 
ไม่ถึงพูด
ไอ้เหี้ยบ๊อบตายบ๊อบตาย มีคนตายมีคนตาย
เร็ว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 
มันจะอุ้มกูแล้วมันจะอุ้มกูแล้ว รีบมาดิเพื่อน
มึงมายังมายัง
เด็กอะที่เราไฟที่ไม่เห็น
น้ำรถมันตกน้ำเพื่อนรถมันตกน้ำ
สวย
เออไฟแยกไปเลยไฟแยกได้ไฟแยกได้เพื่อนไม่เป็นไรไฟแยกได้
มาหน่อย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 
ไฟแยกได้ไฟไปเลยนะ ตรงนั้นไฟไปเลย ให้มันแยกให้มันแยก
ไม่อาตอนนี้มันเราตกเนี่ยไม่น้อยไงเรารวมก่อนได้
เพื่อนกูชนให้
เรามาแล้วเรามาแล้ว
ไม่มึงไปเล่นมึงเล่นตรงที่ไอ้ละพาเพื่อนเล่นกรุ๊ปใหญ่ดิพาเพื่อนเล่นกรุ๊ปใหญ่ดิ
มันในเลเบลหรอมันเข้าไปยัดในเลเบลหรอทำไม
ไม่ได้ยัดมันอยู่ที่เรา
ไม่มึงพาเพื่อนเล่น
มาหน่อยมาหน่อยมาเติมหน่อย
มึงพา
เที่ยวหารวมหน่อยเที่ยวหา
มึงหารวม
อะไรกูอยู่ในเลเบลวิลลี่พี่วิลลี่
กูเตรียมไอ้วิลลี่เป็นไร
เลเบลหน่อยมาเลยเลเบลหน่อย
ไม่ในเลเบลมันเขาอยู่นอกเลเบลกัน
ไม่ใช่ในเลเบลเขาอยู่นอกเลเบลมึงลงเด็กฟูไปหาเพื่อนดิ
ใครติดในเลเบลมึงโดด
เพื่อนโดนกดอยู่ข้างนอกอ่ะ
มึงโดดนะ
ไม่มึงฟังกู
น้ำกันกูอยู่น้ำกัน
เอาที่เดียวเอาที่เดียว
ไอ้บูไอ้บูมึงตี
เพื่อนลงเล่นทางซ้ายแล้วบ๊อบที่
เอาที่เดียวเอาที่เดียว
ให้คนในเลเบลโดดน้ำมา
เอาที่เดียวเอาที่เดียวลงลงลง
นอกเลเบล
ลง
ไอ้คนที่ติดเลเบลมึงโดดน้ำมาไฟต่อ
มึงเอาดิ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 มันมั่วมันมั่วมึงเอาดิมันมั่วมั่วสวยตายสัตว์มันมั่วมันมั่วมันมั่ว
กูว่ายน้ำอยู่
ไม่มึงลงที่เนี่ยที่เพื่อนลงเยอะมึงน่าจะเห็น
ตกน้ำผมตกน้ำอยู่ไว้น้ำอยู่
4 บาทที่5 4 บาทมึงลง
เฮ้ยกูตายสัตว์
ตลกหายยี่หายโดนกูไม้เดียว
ไอ้ควายเดี๋ยวกูว่าเกิดไอ้โง่มึงอ่ะดูดิอ่ะดูใครกืนไอ้สัตว์มึงดูใครกืนไอ้ควายไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็ตายไอ้ควาย
กูอะไรกูเกิดกูตายเป็นอะไร
เสือกไอ้สัตว์เสือกคุยอ่ะคุยอ่ะคุยอ่ะร้องดิร้องดิสัตว์ร้องดิไอ้สัตว์ร้องดิ กิ๊กกิ้วไหวไหวไหวน้องไหวไหวเว้ย
ผมมาพี่ชายเทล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 มาซ่องนี้วิลลี่วิลลี่ซ่องนี้วิลลี่
ตายตายตายอีกตายอีก
เอ้ยกูชุบอยู่
เรียกเพื่อนหน่อยเว้ยเรียกเพื่อนหน่อยเว้ย
ตายอีกตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เทลเทล
ราชาโป กูรี
ให้มันได้ชุบอ่ะให้มันชุบไปอยากชุบไป
เพื่อนมึงโดนกลืนกลางไฟโง่
ตอนโดน บ้องบ้องยิงสายมือดิบ้องบ้องยิงสายมือดิบ้อง ชุบกูชุบกูชุบกูชุบ ไกกูบ้างโฟกัสกู ขอเม็ดนึงขอเม็ดนึงกูขอเม็ดนึงซ้ายมือ
กูไปรีตรงนู้นให้หมดเลยนะไอเทียวมึงไปมึงเล่นตัวนี้ไว้ มึงเล่นกูไปรี เอาไอ้ที่นี่ให้ตายดิเอาไอ้ที่นี่ให้ตายดิ
รีอยู่พี่ไอเกิดแล้ว กูรีหลังบ้านเดี๋ยวพี่ไอ
รีได้หมดรีได้หมดรีได้หมดเพื่อนใจเย็นรีได้หมด
รีหลังบ้านเกิด
ลาสองบาทสองบาท
มองกว้างๆหน่อยพี่มองกว้างๆหน่อยมองกว้างๆ
ฮัลโหลฮัลโหลกูรีเพื่อนขึ้นหมดกูรีเพื่อนขึ้นหมด
บ้านเกิดหลังบ้าน
ไม่
ลิงใจหาดมันมีอีกนะ
แป๊บนึงรีเสร็จใช่ไหมเราไปเป็นกลุ่มน้ำอย่าให้มันตายโง่ๆคน
มารอพร้อมกันนะรอพร้อมกันรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกัน
รีบ้านหลังบ้าน
รอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกัน
ไอ้บ๊อบ
ไปชุบดิไปชุบดิไปชุบดิรอไปพร้อมกัน
พี่โดน EMP นะพี่โดน EMP หลังบ้านมาหน่อย
ได้พี่ได้พี่
หลังบ้านเกิดหมดเกิด6-7 คนเลย
หาเพื่อนให้หมดข้างหลังบ้านหาเพื่อนให้หมด
ไหว
เดี๋ยวพวกกูพาเดี๋ยวกูพาไปเล่นเดี๋ยวกูพาไปเล่นไอ้ตรงที่เกิดอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกูนะ
ไม่มึงรอไปพร้อมกันอย่าไปดิอย่าไปรอไปพร้อมกัน
กูไม่เก่งมึงสติฟังกู
ทิ้งน้ำมันเอาศพเพื่อนทิ้งน้ำนะ
เล่น นึงมึงสแกนหาศพเพื่อน มา มึงฟังกูนะเว้ยมึงเล่นตรงกลางมึงเล่นตรงกลาง
ได้มึงคืนได้มึงคืนได้
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางมาเลยมาเลยมาเติมอีก7-8 คนเลยไม่โฟกัสตรงกลางโฟกัสตรงกลางโฟกัสตรงกลาง บ้านเราฝั่ง
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
โง่ไอ้สัตว์ไหวกับพวกกูป่ะไอ้เหี้ยไหวกับพวกกูป่ะไอ้สัตว์มึงมีเสียงเนี่ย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 เฮ้ยขึ้นมาจีบดิจีบตายไอ้สัตว์ไอ้เจ๊ คุยกะโหลกไอ้สัตว์
ไอ้ไฟตรงกลางไฟตรงกลาง
เฮ้ยตรงกลางไหวป่ะเพื่อน มันรีริมน้ำมันรีริมน้ำมัน
ตรงกลางไหวตรงกลางไหว
มึงดูหน่อยมันรีริมน้ำมันรีริมน้ำเพื่อน
เฮ้ยหาเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเลยมาเล่นด้วยกันหน่อยรวมเล่นด้วยกันหน่อยรวมเล่นด้วยกันหน่อย
กลับมาแพ้ตรงกลางกลับไปแพ้ตรงกลางมึงเชื่อกู
เฮ้ยมึงไล่ปืนหน่อยดิไล่ปืนหน่อยดิ
เฮ้ยเล่นตรงกลางเลยคืนกัดตรงมากัดตรงมากัดตรงมา กัดตรงสามแยกเพื่อนกัดตรงสามแยก
ตายสัตว์
กัดตรงสามแยกเพื่อน
มา มา เฮ้ยไอเอาไอเอา
ตัวพี่มันหมดแล้วมันหมดแล้วเว้ยมันหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยมาเอาไอ้แบรี่ที่หลังบ้านเรา
เทลเป็นไงบ้างเทลเป็นไงบ้างเทล
โอลี่ ตรงกลางคืนได้มึงเล่นตรงกลางพอมึงเล่นตรงกลางพอ
ไอ้ซาเสียงไปไหนเลยไอ้เด็กเหี้ย
พี่นี้หน่อย
มึงไม่ต้องเอาศพไปแอบนะเว้ยเอาศพมาไว้ตรงกลางพอเอาศพมาไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวให้เพื่อนทำศพหน่อยแจ้งศพหน่อยสามแยกเนี่ย
สามแยกสามแยกสามแยกทางเลเวล
ตายไอ้สัส
สามแยกสามแยกเลเวลแดงนะเพื่อน
มึงมาแน่
คุยมึงเก่งเหรอมึงไอ้สัสไอ้เหี้ยฟอร์มจัดเลยเด็กเหี้ยฟอร์มจัดเลยไอ้สัส
ใครไม่ใช่หลังบ้านคือไม่เล่น
ด้านข้างอีกนะพี่เดียว
ปล่อยไปปืนมันมาปืนมันมาพี่บ๊อบ
เทลศพเพื่อนอยู่ไหนศพเพื่อนอยู่ไหนศพเพื่อนอยู่ไหน
สามแยกสามแยกทางเลเวลแดง
มันมาลีหลังบ้านเร็วมาลีหลังบ้านเอารถมาด้วยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอประมูลหน่อย
กูวาง MP กูวาง MP กูวาง MP
วาง MP มันวาง MP
เฮ้ยโหล
วาง MP บ้านเราดิวาง MP บ้านเราดิ
จับรถมาหน่อย
ดึงศพไปดิดึงศพไปกลางดิไปกลางดิ
หลังบ้านกูวาง MP นะระวังรถพัง
สวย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 
กักศพคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไร
ศพมาศพศพมาศพมา
ไหวไหว
เอาศพมา
คุยเสี่ยวจัดเลยเสี่ยวจัดเลยสัตว์
ดึงศพหน่อย
โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
ไฮมาแล้ว
มาตรงนี้มา
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ดึงศพดิดึงศพดิดึงศพดิ
มาเพื่อน
ดึงศพดิมึงขยายเสียงกูดิทำศพ
มาสามแยก
แป๊บนึงเพื่อนกูชุบเพื่อนอยู่กูชุบเพื่อนอยู่กูชุบเพื่อนอยู่
ไวมาให้ไวมาให้ไว
ไหวจัดไหวจัดไอ้สัตว์ว่าไงเพื่อนว่าไง
อีตัวไหนมันบัฟมึงไว้
อีหัวทองอีหัวทองอีหัวทอง มึงไปไหนไอ้สัตว์มึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์มึงเก่งไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
ติดมือ
กระโหลก กูไอ้กากจัดเลยกากจัดเลยไอ้เหี้ยกากจัดเลยสัตว์ กากจัดเลยกูไอ้กากจัดเลยไอ้เหี้ย
ไปปล่อยไม่เออไปพี่
กูไอ้กากจัดเลย
เอาศพติดมือไม่
ไอ้ละวนกลับมาที่เดิมแล้วบ้างเหมือนมีบนหลังคาตัวนึงใช่
กูไอ้กากจัดเลยไอ้เหี้ย
บ้ามีฮาคี
ไม่กลับมาตรงกลางแล้วเลือกบัฟก่อนได้ปะกลับมาตรงกลางแล้วเลือกบัฟ
มีศพเหลืออยู่มีศพเหลืออยู่
กลับมาตรงกลางแล้วเลือกบัฟก่อนแล้วก็
ไม่รถพี่ไหน
ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนก่อนได้ไหมไปหาเพื่อนก่อนได้ไหมเพื่อนไม่ครบ
ผมพาไปเบิกก็ได้
เฮ้ยหาศพมันมาด้วยหาศพมาด้วยหาศพมาด้วย
เอาศพทิ้งไว้ตรงกลางเอาศพทิ้งไว้ตรงกลางแล้วไปหาเอ้ยเลือกบัฟก่อนไอ้แบ็ค
เฮ้ยไม่ได้ฟัง
พี่รัน
ไอ้ฟังกูไม่ได้ครับหมอ
ไม่
เอาศพมา ตรงกลางก่อนเอาศพมาตรงกลาง
มีฮาคิไม่ใช่เหรอ
ไม่มึงเอาศพมาตรงกลางโยกศพมาตรงกลางเลยตรงกลางเลย
หาเพื่อนก่อนได้ไหม
ตรงฟูเรียเขียวนะผม
ได้นะ
ด้วยนะในน้ำอ่ะในน้ำอ่ะมีแน่
ดึงศพมาตรงกลางดึงศพมาตรงกลางเพื่อน
เอาศพขึ้นมาเลยเอาศพมาตรงกลาง
ไอ้คุยโง่โง่จัดเลยเฮีย หม่ำหม่ำไอ้เฮียไฟยังหม่ำเลยไอ้สัตว์เซตก่อนพวกกูอีกไอ้เฮีย มึงปัญญาอ่อนจังวะมึงกากจังวะไอ้เฮีย
เฮ้ยมาบ๊อบมาศพทางขวาหน่อยมา
ในวอล3-4เลยนะ
นี่อามานี่อามานี่
อยู่ไหนอยู่ตรงไหน
ทางขวานะ
เอาศพตรงนี้ไปเอาศพ
เออ
มันมีในน้ำด้วยนะเว้ยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่แยกหาได้นะตอนนี้
มีใครไม่มีถุงห่อไหมมีใครไม่มีถุงห่อไหม
ไม่มึงก็ไปเลเบลกันเลยเนี่ยไปเลเบลกันเลยเลเบลใกล้ๆไปเลย
เฮ้ยใครดำอยู่ในน้ำอะ
ไอ้สัตว์โดนอสุรกายดิพวกมึงอ่ะ
ไม่ได้ครึ่งกูเลยคุยกระจอก
คุย
เหมือนเก่งนะพวกมึงอะเหมือน
คนกู30ไอ้เหี้ยหม่ำคุย คนกู30ไอ้เหี้ย
ตรงโซนบ้านเลยพี่
ไอ้มึงหาศพ
แป๊บนึงเอ้ยมึงเลือกบัฟก่อนที่ศพมันเนี่ยใครไม่มีเหี้ยอะไรมึงไปเซตเลเบลเลย
ใครไม่มีอะไร
พาไปเอาห่อหน่อย
ไปเลเบลก่อนเลย
ของด้วยมาเซ็ตของด้วย
ของเก่ง
ไปดิไปดิไปดิ ใครไม่มีมึงแบ่งกันเลยมึงแบ่งกันเลยแบ่งกันไปก่อนเลยอย่างงงเลยว่าแบ่งกันเลย
กูมี2ห่อนะกูมี2ห่อนะ
ตรงกลางพี่ตรงกลางพี่
อย่ากด
หลอดอยู่ไหนหลอดไปส่งกูพาหน่อยหลอด
แล้วก็ใครมีห่อใครมีห่อเซ็ตรถได้เสร็จแล้วอุ้มศพติดมือเลยอุ้มศพติดมือกูได้ดูศพ
ขอห่อไอ้ดิ
ของอยู่กับอาเนี่ย
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย
รถก่อนไฟเลยนะ
ใครเซ็ตของเสร็จแล้วอุ้มศพติดมือใครเซ็ตของเสร็จแล้วอุ้มศพติดมือเลย
เฮ้ยมีคนปล้นแล้วนะ
ใครปล้นอ่ะ
มีบุลเลตปล้น
เพื่อนเผื่อ
ไปเซ็ตของเลย
ใครปล้นเหรอ
ไม่มีอาชีไหมมีอาชีไหม
มีห่อปะ
มีฮาคีมี
โอเคฮาคีมีไม่เป็นไรฮะ
ไปเดี๋ยวไป
ไม่ไปหยิบทัน
รีวิวทันไหม
ไปหยิบเลยทันมีฮาคีมีฮาคีเพื่อนทัน
ห่อเหรอ
วิลลี่อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อรอก่อน
ไม่มึงสติอย่านัวอย่านัว
ใครมีปากหยิบให้หน่อยได้ไหม
มีอาชีไม่ต้องกลัว ใส่ไม่มีรถ
ถุงห่อให้
ไอพี่โม่
เดี๋ยวรอใน
เฮ้ยตลอมาแล้วนะเพื่อนตลอมาแล้วนะ
หมอนั้นหมอ
เอาไงกลางฮาคีได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีห่อ
ศพเหลือคนเยอะเลยศพเหลือคนเยอะมึงไม่อุ้มเหรอนายมึงทำอะไรเนี่ย
อุ้มศพดิอุ้มศพดิอุ้มศพดิไอ้สัตว์โชว์ความแตกต่างระหว่างคนหน่อยเว้ยอุ้มศพ
เหลือเพื่อน
อุ้มศพ
ศพกันก่อน
ไม่กลางหัวแดงไม่กลางคีไม่กลาง
กูไม่มีห่อ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีเจนี่มาดิมึงเอาอีเจนี่มาดินี่เอามานี่ดิเอามานี่ดิอีสัตว์นรกเจอกูเลยมึงมาเจอกูนี่อีเวน
เทลอยู่ไหนเทล
พี่ผม
ฮัลโหลคนกลางฮาคิอยู่ไหน
ใครมีอาคีพี่โมมีปะพี่โมมีอาคีปะ
ใครมี
กลางปะล่ะ
กลางดิเอ้ยกลางเลยครับพี่
กลางเลยเดี๋ยวตำรวจเข้าวงมาตำรวจมันเล่นในวงได้นะ
ไม่ถ้ากลาง
กลางแล้วก็กลางห่อแล้วห่อแล้วกลางห่อก่อนห่อก่อนห่อก่อน
มีห่อปะใครมีห่อ
เพื่อนไม่มีเลยกูก็ไม่มี
เก็บไว้ไหมล่ะ
ห่อไปห่อไป
ต่อรอมาแล้วนายอินมา
ห่อกลาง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 
ไปกลางแล้วก้นกลางแล้วก้นไม่ต้องรีบ
ปนปนไปปนไปเพื่อนปนไปปนไปปนไป
ไม่กูขอไม่ซ่อมรถ
เดี๋ยวละ
ไป
มีห่อปะ
หลอดอยู่ไหนวะ
ได้ห่อมีใครเอาห่อมาให้ได้ไหมอ่ะอยู่พาวอ่ะไอ้แบ็คอยู่ไหนแบ็ค
ใครมีห่อสองอันมึงแบ่งเพื่อนด้วย ซ่อม
ซ่อมรถดีซ่อมรถดีซ่อมรถดี
บอที่กูไปงั้นบอที่กูไป
ไอ้กิ่งอยู่ไหนวะเพื่อน
อีเจไอ้สัตว์โดนกูหน่อยอีเวนใช่มึงปะวะ
แบ็คแบ็คขึ้นมารถกบแบ็คกลางไฟกลางไฟ
เนี่ยอยู่ตรงรถเพื่อน T8 เนี่ย
เฮ้ยใครพร้อมก็ออกไปเลยนะเว้ย เฮียหม่ำจัดไฟยังหม่ำ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เฮ้ยไอรถเสียมากูคนหนึ่งดิรถเสียมากูคนหนึ่งดิที่อุ้มเยอะๆอะ มากูมาเฮ้ยกูไปไกลแท็กกูไปไกลแท็กละ
เคลื่อนอยู่ไหนเคลื่อน
ศพกูไปไหนวะ
เลยออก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 เลย
ออกเลยถ้าใครนี้จะออกเลยรถกากามึงรอก่อนรถกากามึงรอก่อนรถกากามึงรอก่อน
ไอ้ศพเหลือไหมเพื่อน
เอ้ยมึงฟังกู